สวัสดีครับ กินไส้อั่วครับ ก่อนนอน นอนบ่หลับ ไส้อั่วครับ อบเอาครับไส้อั่วอบ กินสองชิ้นพอมันนี่พอนอนหลับ กินกับ ถั่วฝักยาว เกือบว่าได้กินถั่วฝักยาวอ่ะ ถามแม่ค้าแม่ค้าแม่ค้า ซื้อถั่วฝักยาวสี่โลแม่ค้าบอกไม่มีหรอกเนาะ ถั่วอะไรจะยาวถึงสี่โลเนาะ กินดีกว่าครับ ห่อนๆเลยเนี่ย แซ่บ อบร้อนๆเลยครับเนี่ย แต่ว่ากินน้อยมาหลับ ท้องห้องจอกๆ ไปยังกินแรงเนาะครับเนาะ ไส้อั่วสมุนไพรเอาวะ